ครับ สวัสดีครับทุกคนครับกับรายการของเราครับ
ค่ะ
รายการอะไรนะ
ความหวังดีจากพี่สู่น้องอันนี้น่าจะ
วะ
EP 5ใช่ไหมพี่มะ EP 5
สี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้วผมว่าเริ่มเป๋แล้ว ความหวังดีจากพี่สู่น้อยเป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นของจีนนะครับ สวัสดีครับ ผมครูมะนะครับครูขัตมะนิจันทันศรีนะครับ เป็นครูน้อยสอนม.6 ครับ
คุณน้อยสวัสดีค่ะครูลาลาลิศค่ะครูปิ๋มสอนในแนวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูสุพิศราคุณวิภากรนะคะครูเนสนะคะสอนภาษาจีนค่ะ
สวัสดีครับผม วสันต์จีระรุ่งเรืองครับก็จบจากโรงเรียนเสริมมนตรีครับแผนการเรียนศิลป์อังกฤษภาษาจีนครับตอนนี้จอทุนจากไหหนานของประเทศจีนอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐธิดาหงสาชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อดีมค่ะจบการศึกษาที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีตอนนี้กำลังรอทุนการศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยไหหนานค่ะ
สวัสดีค่ะ วาค่ะศิวพรพดุงอาจค่ะ จบจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ปัจจุบันเป็นนิสิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาจีนธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ นางสาวชลดาสุวรรณปักขิน จบจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน รุ่นที่ 48 ค่ะ ปัจจุบันเป็นนิสิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจค่ะ
โอเคครับ ถ้าเราสังเกตดีๆคำถามที่หนึ่งครับ เราจะถามว่าพี่เขาไปเรียนที่ไหนสาขาอะไร ก็มีพี่ที่รอทุนของเมืองจีน2คนนะครับสำหรับข้อคำถามเราจะมีคำถามเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับ ซึ่งคำถามที่1เป็นเลขคี่ถามเรียบร้อยนักเรียนตอบหมดแล้วคำถามถัดไปเป็นเลขคู่
ปสองนะสอบได้รอบไหน ก็จะมีสองคนเนาะที่ติดไปแล้วหนูสอบได้รอบไหนแล้วว่าเพราะอะไรหนูถึงเลือกสาขาวิชานี้ ค่ะ
ก็รอทุนอยู่ครับเป็นทุนมณฑลของประเทศจีนครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทวนคำศัพท์ไปเรื่อยๆแล้วก็หาหนังสือบทเรียนมาเรียนเพื่อแบบว่าให้ชินกับการที่สมมติว่าเราไปอยู่ที่เราเรียนที่ได้เมืองจริงๆเราจะได้ไม่ตื่นตัวมากครับแล้วก็สามารถปรับตัวได้ทันเข้ากับนักเรียนคนอื่นด้วยครับ
หมายความว่าทุนอันเนี้ยก็คือได้แน่ๆหรือว่าต้องไปสอบต้องไปอะไรอีกไหม
ไม่ต้องครับแค่รออย่างเดียวครับรอจากมณฑล
รอเวลา รอสถานการณ์
ครับรอเวลาครับ ใช่ครับ
แล้วเราระหว่างนี้เราต้องเรียนปรับพื้นฐานภาษาอะไรอย่างนี้ไหมคะต้องไหมหรือเรามีสอบไปเตรียมไว้ไหม
อ๋ออ๋อยังไม่ต้องครับยังไม่มีครับแต่เหมือนเรียนเองเรียนเองครับ เรียนเสริมเอง
ก็รอทุนเหมือนกันค่ะจากมหาวิทยาลัยไหหนานเหมือนกันตอนนี้ก็ กำลังรอทุนอยู่ระหว่างมีช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยก็ ทวนคำศัพท์เหมือนกันค่ะแล้วก็ดูซีรีส์นะคะที่เป็นเกี่ยวกับภาษาจีน ค่ะ เพื่อว่าที่จะ สมมติว่าเราฝึกการฟังเยอะๆแล้วเงี้ยค่ะเราเวลาเราไปฟัง จากคนจีนจริงๆอะค่ะเราจะได้สำเนียงแล้วก็จะได้ คุ้นหู เวลาเราได้ยินคำศัพท์นี้อ๋อเขาพูดแบบนี้เขาพูดกับเราแบบนี้จะได้ไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราไม่ต้องออกตังค์เลยเหรอลูกไม่ต้องเสียตังค์ไปเรียนเลยใช่ไหม
แป๊บนึงนะเราซื้อแทรกแป๊บนึงงั้นขอให้นักเรียนสอบ
โอเค ได้ได้
ปีนี้ค่ะมีเด็กขอทุนทั้งหมด6คนแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนเป็นตัวแทนเพื่อนเนาะ2คนเลือกมา2คนค่ะเดี๋ยวยังไงให้นักเรียนลองเล่าถึงเผื่อจะมีรุ่นน้องที่อยากจะแบบว่าได้ทุนเหมือนกันลองแชร์แบบคร่าวๆว่าต้องเริ่มทำยังไงอันนี้มันเป็นทุนให้เปล่าค่ะทุนให้เปล่า4ปีเนาะไปเรียนปริญญาตรีนะคะเด็กกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นทุนมณฑลเดี๋ยวนักเรียนลองเล่าคร่าวๆให้น้องๆเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเผื่อจะอยากได้ทุนแบบนี้เป็นทุนให้เปล่าเลยแล้วก็เรียนฟรีจบมาก็คือเป็นนักเรียนทุนสามารถที่ก็มีรุ่นพี่เจ้าสุนิสาพี่ม้าจำได้ใช่ไหมจบมาก็คือแบบมีงานทำเลยแล้วเงินเดือนก็คือสตาร์ทที่แบบ
แล้ว
25,000 อะไรอย่างเงี้ยคือเงินเดือนสตาร์ทมากกว่าเด็กที่จบในไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะถือว่าเป็นจบเป็นนักเรียนนอกเนาะเป็นนักเรียนทุนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองคร่าวๆเอาวสันต์ก่อนแล้วกันวสันต์พูดแล้วเดี๋ยวต่อด้วยนะธิดาเนาะ
อ๋อได้ครับก็การเตรียมตัวครับอย่างแรกเราก็ต้อง รู้ดูทุนก่อนหลายทุนว่าเออมีทุนแบบไหนบ้างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็มันก็จะมีแบบว่าคำร้องว่าเออเราต้องใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างครับซึ่งทุกๆทุนก็ใช้ผลสอบระดับทางภาษาจีนครับเรียกว่า HSK ครับก็มีทั้ง6ระดับด้วย มีทั้ง6ระดับครับให้สอบแล้วก็ยังมี HSKK อีกอันหนึ่งเป็นการพูดอีกอันหนึ่งครับแล้วก็ ถ้าสอบก็ส่วนมากเขาจะกำหนดว่าได้ผ่าน HSK 4และถึง5ครับในการยื่นทุนต่างๆไปครับ
ก็คือต้องมีผลสอบ HSK
ใช่ใช่
แล้วก็ของน้องอีกคนหนึ่งที่รอทุนเหมือนกันเหมือนกันไหมคะวิธีการ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกันเลยก็คืออย่างแรกคือต้องศึกษา
ครับ
ข้อมูลของทุนนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนของมณฑล ทุนรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะมันมีความแตกต่างค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่างเช่นขอทุนมณฑลอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าขอทุนรัฐบาลเพราะคุณขอทุนรัฐบาลของประเทศจีนนะคะมันค่อนข้างที่จะขอยากนิดนึงค่ะแล้วก็ ข้อมูลมันต้องเยอะกว่าขอทุนของมณฑลซึ่งมณฑลก็จะง่ายกว่ารัฐบาลนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่นักเรียนบอกนั่นแหละ อันนี้เป็นทุนมณฑลเนาะ แล้วก็คือขอทุนของจีนนะคะ มันจะไม่ต้องสอบ มันจะเป็นการยื่น เหมือนยื่นเอกสารไปอะค่ะ มันก็จะมีใบสมัครนู่นนี่นั่นพาสปอร์ต ผลตรวจสุขภาพ ที่สำคัญที่สุดก็คือผลสอบ HSK ซึ่งเป็นผลสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีนสตาร์ทมันจะอยู่ที่ระดับ4อะค่ะ ถึงสามารถที่จะยื่นขอทุนปริญญาตรีได้ค่ะระดับ3นี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึง ถ้าขอไปมีโอกาสไม่ได้สูงมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเขียน เขาเรียกว่าอะไรนะ เงื่อนไขไว้ที่ระดับ4ค่ะ แล้วก็ถ้ามี portfolio เราก็สามารถที่จะแนบเข้าไปได้ว่าเราเนี่ย เคยได้ไปแข่งขันอะไรบ้าง มีผลงานอะไรบ้าง จะเหมือนเป็นตัวการันตีเราค่ะ แล้วก็เกรดในม.ปลายก็สำคัญค่ะ เพราะว่าจะต้องมีเกรดที่ดีพอสมควร มันถึงจะเขาก็ดูเกรดด้วย ดูผลสอบด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีการสอบ ยกเว้นบางมหาลัยมีการสัมภาษณ์เรียกนักเรียนเนี่ยสัมภาษณ์วิดีโอคอลแบบนี้ค่ะแต่เป็นเฉพาะบางมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ เขาก็คือจะพิจารณาแค่นี้ เพราะฉะนั้นเอกสารเราค่อนข้างที่จะต้องเตรียมให้ดีพอสมควร เพราะว่าเขาไม่ได้มีการแบบเขาเรียกอะไรไปสอบเนาะ เขาจะดูจากเอกสารเท่านั้นค่ะ
สอบเข้ามารอบโควต้ารอบสองค่ะที่เลือกสาขานี้เพราะว่าอยากต่อยอดทางภาษาจีนแล้วก็สนใจเรื่องของธุรกิจค่ะและสาขานี้มันก็ตอบโจทย์ก็เลยเข้ามาค่ะ
โควต้าโควต้าหนูรู้ได้ไงว่ามีโควต้าที่นี่หนูใช้การโควต้าเนี่ยหนูใช้คุณสมบัติอะไรของหนูเล่าให้น้องๆฟัง
โควต้าก็คือรู้มาจากเหล่าซือค่ะเหล่าซือก็มาบอกโควต้ามันจะมีของอักษรจีนหนึ่งคนแล้วก็จีนธุรกิจห้าคนค่ะของหนูก็จะใช้เกรดเฉลี่ยรวมห้าเทอม3.25ขึ้นไปค่ะแล้วก็จะใช้คะแนนโอเน็ต16คะแนนค่ะ
อ่า3.25ขึ้นไปคำถามของครูมะก็คือวาวาได้เกรดเท่าไหร่5เทอมตอนนั้นจำได้ไหม
ประมาณ3.6ครึ่งค่ะหนูไม่แน่ใจ
3.6ก็ใช้ได้แล้วในตัว O-NET ภาษาอังกฤษที่ใช้คือแค่ผ่านเกณฑ์เขาก็พอถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคก็น่าสนใจนะก็ไม่ได้
งั้นเราคุณเนทเสริมนิดนึง เพราะว่าจริงๆโควต้านี่มันเพิ่งมาปีนี้ปีแรก มันเป็นโควต้าที่จากที่เราทำกับทางโรงเรียนน่ะ เรากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศเนาะ ทำกับมหาลัยเกษตร เดิมทีเราดีลไว้เรื่องอื่น แต่ด้วยความโชคดีอะค่ะ เราได้ทำโควต้านี้เป็นปีเด็กรุ่นนี้ก็เลยโชคดีได้เป็นปีแรกที่ได้เข้าไปด้วยโควต้านี้ ก็คือเขาจะให้โควต้าโรงเรียนเรา5คนเลย เฉพาะโรงเรียนเราให้5คน ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ จากเด็กที่ เพราะว่าจริงๆเด็กสมัครไปแค่3คนเอง
ค่ะสอบได้รอบสองค่ะเป็นรอบโควต้าค่ะแล้วก็เหตุผลที่เลือกเรียนสาขาวิชานี้นะคะก็ หนูเป็นคนที่ส่วนตัวชอบภาษาจีนอยู่แล้วค่ะชอบมาตั้งแต่ม.3 แล้วหนูคิดว่าการเรียนภาษาเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มโอกาสในชีวิตได้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโอกาสด้านการหางานโอกาสในการพบปะผู้คนหรือว่าโอกาสในการท่องเที่ยวค่ะหนู ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ประเทศจีนนะคะก็ยังเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจด้วยหนูคิดว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยการที่เราสื่อสารภาษาจีนได้เนี่ยจะสามารถเพิ่มช่องทางการค้าได้ค่ะ
อืมโอเคทีนี้ครูถามหนูนิดนึงว่าตอนมสามเนี่ยหนูรู้ตัวเองได้ไงหนูรู้ตัวเองได้ไงว่าหนูชอบภาษาจีนหรือว่าเพราะโรงเรียนสอนหรือเพราะเจอใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคำถามของครูอะไรเป็นจุดประกายที่เราเข้ามาเรียนแผนนี้
เหมือนได้เรียนเพิ่มเติมภาษาจีนกับเหล่าซือเนสค่ะเป็นแบบเป็นครั้งแรกที่เจอกันแล้วเหมือนได้ลองเรียนแล้วแบบหนูทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยคิดว่าถ้าสามารถเราสามารถต่อยอด
อ๋อ
สิ่งที่เราทำได้ดีแบบให้มันดีกว่าเดิมได้มันก็จะน่าจะมีประโยชน์ค่ะ
แสดงว่าดูโดนเราซื้อเลสหลอกมานะครับโอเคครับ
<laughs> บ้าเด็กกลุ่มนี้มันน่ารักสามทับห้าเก่าเนาะน่ารักทุกคน
โอเค อ่ะ ไปคำถามที่สามครับ
ข้อสามค่ะ
โอเค
ในการเตรียมตัวในการที่จะสอบอะเรามีเทคนิควิธีหรืออะไรเป็นพิเศษไหมในการสอบเข้าไปในเนี้ยค่ะหรือเด็ก นักเรียนสองคนที่รอทุนนี้อยู่ก็เล่าได้นะเทคนิคในการเตรียมตัว เนี่ยในการเข้ามหาวิทยาลัยของคณะเนี้ยที่เรากำลังจะไปเรียนน้องที่จะไปต่อจีนสองคนเดี๋ยวเล่าให้ครูฟังว่าหนูเลือก คณะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับเป็นคณะมนุษย์สาขาเอกภาษาจีนครับ
ตรงๆเลยเพราะว่าครูเห็นว่าบางทีอะ
ใช่ใช่
บางคนก็ไปเรียนจีนแต่ก็ไม่ได้เรียนภาษาจีนต่อก็คือไปเป็นคณะอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคอะครับต่อเลยครับ
อ๋อ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวสอบ HSK ใช่ไหมครับก็อย่างแรกก็คือพื้นฐานสำคัญก็คือเป็นคำศัพท์ครับ
อืม
ก็คือทุกภาษาก็คือสำคัญก็คือคำศัพท์ครับถ้าเรายิ่งรู้คำศัพท์มากก็จะทำให้เราแบบว่าได้เปรียบมากขึ้นในการทำข้อสอบครับอย่างที่สองก็คือการฝึกทำข้อสอบบ่อยๆครับคือในข้อสอบ HSK ครับคำศัพท์มันก็ไม่ออกเหนือจากในข้อสอบครับมันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ ล้วนแล้วก็เป็นแต่อยู่ในข้อสอบเก่าๆครับยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะครับ
อย่างที่ วสันต์บอกนะคะก็คือต้องจำคำศัพท์แล้วก็หมั่นทำแบบทดสอบไปเรื่อยและอีกอย่างที่สำคัญคือของภาษาจีนคือไวยากรณ์นะคะไวยากรณ์ค่อนข้างที่จะ ยากนะคะแล้วต้องหมั่น จำแล้วก็เอาไปใช้เยอะๆค่ะอย่างเอาของหนูว่าเทคนิคในการจำอะค่ะการจำศัพท์อะหนูจะจำเป็นตัวอักษรจีนเลยนะคะแต่ว่าถ้า ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าจะเอาให้แม่นนะคะ ให้เขียนดีกว่าลองเขียนให้เขียนตามลำดับขีดของตัวอักษรจีนไปเลยก็จะจำได้แม่นยำขึ้นมากกว่า ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ ดูซีรีส์จีนเยอะๆค่ะ
เทคนิคนี้ดีจังเลยเทคนิคนี้
ใช่ตรงนี้อยากเติมใช่จริงๆเทคนิคนี้มันดีมากเพราะว่ามันดูการดูอะมันดูซีรีส์อะเอาที่เราชอบบางคนชอบหนังแนวปัจจุบันบางคนชอบหนังแนวย้อนยุคเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ซีรีส์จีนเองอะก็แบบว่าไม่แพ้เกาหลีเลยก็คือว่าน่าดูเนื้อเรื่องน่าสนใจดาราก็หน้าตาดี <laughs> นะคะเออมันช่วยในการฝึกอันนี้คือเด็กสะท้อนมาเนาะเด็กสะท้อนมาว่ามันช่วยในการฝึกทักษะฟังพูดเพราะมันจะมี part แรกของการทำข้อสอบ HSK ก็คือทักษะการฟัง เออซึ่งเวลาที่เราดูมากๆอะค่ะเราก็จะแบบซึมซับมันนะขนาดภาษาเกาหลีซีรีส์เกาหลีเนาะเราดูเยอะๆเรายังพอพูดคำแบบง่ายๆได้อะไรเงี้ยอย่างภาษาจีนอย่างเด็กได้เรียนมาด้วยอย่างเงี้ยเวลาที่เขาดูซีรีส์เยอะๆแล้วในซีรีส์มันก็จะเป็นภาษาที่คนใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆแบบการสื่อสารจริงๆอะไรเงี้ยเด็กนอกจากสามารถเอามาทำข้อสอบได้แล้วยังสามารถสื่อสารกับคนจีนเพราะมันเป็นคำพูดจริงๆที่เขาใช้พูดในชีวิตประจำวันไม่เหมือนกับเราฟังเพลงภาษามันก็จะเป็นภาษาสวยๆภาษาแบบทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีรีส์มันคือการที่เราคุยกันแบบเนี้ยตอบโต้กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมอันนี้เราถามว่าขั้นตอนเตรียมในการสอบยังไงเพราะฉะนั้นสำหรับสองคนนะครับสองคนถัดไปครูขอเพิ่มเป็นคำถามถัดไปเลยดีกว่านะครับครูปิ๋มคำถามถัดไปให้เริ่มที่วากับจอยก่อนแล้วค่อยวนมาที่วัดสันนะครับคำถามถัดไปครับครูปิ๋ม
ค่ะก็แล้วเด็กๆแบ่งเวลาในการเรียนไปด้วยในโรงเรียนแล้วก็การเตรียมตัวที่จะเข้ามหาวิทยาลัยไปด้วยอ่ะทำยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยช่วงที่เราจะต้องเอาตัวเองไปโฟกัสกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะเราก็ต้องประคอง กิจกรรมการสอบการอะไรในโรงเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเออเราเตรียมตัวเราแบ่งเวลายังไง
ว่า
ถ้าเป็นเรื่องของแบ่งเวลานะคะก็ ถ้าเป็นเรื่องการบ้านที่โรงเรียนอะเวลามีคาบว่างอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามเคลียร์งานให้เสร็จพอกลับบ้านมาตอนเย็นเราก็จะแบบ ติวข้อสอบลองทำข้อสอบอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จัดตารางอ่านหนังสือด้วยค่ะ
อืมติวนี่คือติวยังไงลูกติวยังไงที่หนูบอกติวทำยังไง
ก็ทำลองทำข้อสอบอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ดูคลิปสอนใน YouTube ค่ะ
อืมโอเคโอเคครับ คนต่อไปเลยลูก
ค่ะการแบ่งเวลาของหนูนะคะหนูคิดว่าหนูเรียนเหมือนแบบเรียนปกติเลยค่ะก็ทำให้แบบชีวิตการเรียนมันเป็นปกติก็แค่เพิ่มการอ่านหนังสือเข้ามาอย่างเช่นเวลาคาบว่างๆค่ะคือโรงเรียนสุรศักดิ์ค่ะก็จะมีคาบว่างให้ใช่ไหมคะก็จะเอาเวลาว่างนั้นนะคะเอาหนังสือมาอ่านก็คือเอาหนังสือมาอ่านเอาแบบข้อสอบจริงมาทำอะไรอย่างเงี้ยทำบ่อยๆอะค่ะแล้วก็มีดู YouTube ตามที่พี่วาบอกด้วยค่ะ
โอเคครับวสันต์วสันต์ว่าไงบ้าง
อ๋อ
น้องไหม
ครับก็ เหมือนกับปุ้ยกับวาเลยครับก็คือ
อืม
พอตอนมปลายช่วงม.6 มันจะมีเวลาว่างเยอะครับก็ทำการบ้านที่โรงเรียนให้เสร็จเรียบร้อยครับพอกลับมาผมก็จะทำเป็น study plan ไว้แล้วก็
อืม
วันนี้ก็ต้องอ่านวิชาอะไรบ้างวิชาอะไรบ้างครับ แบ่งเป็นช่วงๆไป
อืม โอเคค่ะ
ว่า
รู้
ว่าช่วงนี้เวลาวิชาไหนช่วงนี้วิชาไหนอะครับ
โอเคครับณัฐธิดา น้องดีม
โอเคค่ะก็ของหนูก็แบ่งเวลาว่าเวลาไหนเรียนแล้วก็เวลาไหน ทำชีวิต ประจำวันให้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปกติถ้าเรียนก็เรียนให้หนักถ้าเล่นก็เล่นให้หนักถ้าต้องจริงจังก็จริงจังให้สุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าเรียนก็ต้องเน้นเรียนไปเลยถ้าเล่นก็จะ
อืม
แบ่งเวลาเล่นกับเรียนให้ เหมาะสมกันให้เท่ากัน
เราเรียนภาษาเนี่ย ช่องทางการทำงานมันหลากหลายมาก แต่ละคนจบไปอ่ะได้ plan ไว้ไหมว่าจะไปประกอบอาชีพอะไร
เริ่มจากวสันต์ครับ
คิดว่าจะอยากจะเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองครับ เป็นแบบว่าอาจจะ นำสินค้าเข้ามาจากจีนเองแบบเป็นคนดีลงานเองเลยครับไม่ก็ทำเป็นล่ามก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เรา
คือ
รอติดต่อว่าสั่งนะพี่มัด
ใช่ใช่เราจะซื้อของนะเราจะซื้อของ
ขาย โอเค
คนถัดไปครับ
ได้ครับ
ค่ะ
น้องดีม
ค่ะก็ วิชาภาษาเกี่ยวกับภาษาก็ไม่พ้นล่ามกับไกด์อยู่แล้วค่ะตั้งแต่ว่าจะเป็นล่ามอยู่แล้วด้วยกับไกด์ตอนนี้ติดโควิดก็น่าจะไกด์ก็น่าจะไม่รอด <laughs> ก็น่าจะล่าม ล่ามอะค่ะล่ามกับไกด์สองอย่างค่ะ
โอเคครับ
สถานการณ์หลังโควิดถ้าดีขึ้นน่าจะบูมมากๆกลับมาแบบ
แน่นอนค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ว่า
อีกคน
หนูก็จะเหมือนวสันต์เลยค่ะคืออยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ นำสินค้าจากจีนเข้ามาค่ะแล้วก็อยากทำ เกี่ยวกับล่ามด้วยค่ะแปลภาษาด้วยค่ะ
โอเคครับคนถัดไป
ค่ะที่จริงของหนูก็อยากทำเหมือนกับวาแล้วก็วสันต์ค่ะแต่อาจจะแบบเอออาจจะทำเป็นแบบมีนักแบบเป็นนักแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักแปลหรือแบบถ้าหนูส่วนสูงถึงหนูอยากเป็นแอร์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวงั้นครูขอพูดเรื่องแอร์นิดนึงโอเค มันมีส่วนสูงเข้ามาเกี่ยวข้องที่เธอพูดถูกต้องแต่ในทุกวันเนี่ยในปัจจุบันนี้นะมันสามารถได้มากกว่านั้นลองไปดูสายการบินที่เขาลดลงหรือถ้าเป็นแอร์ที่บินบนฟ้าได้แอร์ ground ก็รับได้นะแกแอร์ ground ก็ได้อยู่โอเค
โอเคค่ะ
เขาเรียนภาษา
อ่า
มาระดับนั้นให้เขาบินเถอะพี่
<laughs>
เขาบินเถอะ ปีการศึกษาที่แล้วอ่ะเราก็เรียนออนไลน์บ้างสลับเรียน onsite บ้างสลับกับออนไลน์ที่โรงเรียนเนาะพอทีเนี้ย มีสองคนที่กำลังเตรียมตัวอยู่ส่วนอีกสองคนอ่ะเข้าไปเรียนในปีหนึ่งละ หนู อยากจะฝากบอกน้องๆอะไรเรื่องชีวิตการเปลี่ยนแปลงการเรียนยุคโควิดไหมแบบให้กำลังใจหรือแบบมีแนวทางอะไรที่ทำให้น้องๆแบบมีกำลังใจขึ้นเนื่องจากว่า มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะการเรียนออนไลน์มันไม่เหมือนกับเราออกมาใช้ชีวิตถ้าเล่าโดยปกติก็คือถ้าเป็นปีหนึ่งเฟรชชี่แบบเนี้ยต้องไปมหาลัยละ ต้องไปจอยกับเพื่อนๆได้ไปเจอสังคมแต่ว่าเราเรียนปีหนึ่งแบบหน้าคอมตลอดเวลา มันเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้น้องฟังหน่อยแล้วเรามี วิธีให้กำลังใจตัวเองยังไงแล้วก็ส่งต่อไปให้น้องๆ
ก็เรียนออนไลน์ก็มันก็ มันก็ไม่ได้เข้าใจ100%อย่าง มันก็มีบางอันที่ไม่เข้าใจบ้างแล้วก็แบบมันก็มีปัญหาหลายอย่างเช่นบางคนอาจจะมีปัญหาที่แบบว่าเน็ตเน็ตมันก็ไม่พร้อมอุปกรณ์บางอย่างมันก็ไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบไม่เข้าไม่ถึงในการเรียนครับแล้วก็มันถามว่าน่าเบื่อมันก็น่าเบื่อครับมันก็เรียนแต่ในหน้าจอมันมีปัญหาตามมาอีกคืออย่างเช่นผมนะครับเวลาผมแบบจ้องนานๆผมปวดตามากๆเลยครับก็อาจจะต้องแบบพักสายตาหน่อย ก็ถ้าสมมติว่ามันน่าเบื่อจริงก็ลองหา passion ตัวเองดูทำอย่างอื่นบ้าง แบบลองเปลี่ยนดูบ้างลองทำอย่างอื่นบ้างไม่ใช่แบบว่าเล่นแต่เอ้ยเรียนแต่อย่างเดียวก็เล่นบ้างก็ดีครับได้ผ่อนคลายบ้าง
โอเคจ้าคนถัดไป
โอเคค่ะก็ เรียนออนไลน์นะคะมันก็จะเครียดนิดนึงเพราะว่าตอนหนูเรียนออนไลน์ก็ค่อนข้างที่จะกดดันนะคะเพราะว่าด้วยอุปกรณ์ไม่พร้อมแล้วก็ มีปัญหาต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกน้องๆว่าถ้ากดรู้สึกว่ากดดันแล้วก็รู้สึกว่า กังวลนะคะอย่าไปนอยตัวเองอย่าไปตัวเองที่ว่ามันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันก็ไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะพยายาม <laughs> พยายามตั้งใจพยายามถ้าเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยรู้สึกว่าไม่โอเคก็หาแรงบันดาลใจอย่างอื่นดูนะคะเช่นศิลปินที่เราชอบอะไรประมาณนี้นะคะน้องๆก็จะรู้สึกใจฟูขึ้นมาทันทีนะคะก็ประมาณนี้ค่ะขอให้น้องๆ มีความหรือว่าดีขอให้น้องตั้งใจแล้วก็มี passion ในการเรียนอย่างนี้ต่อไปค่ะ
น่ารักจังเลยขอบคุณมากครับน่ารักจังเลยเอาวาวาฝากมาเลยวาวามา
ค่ะพอหนูเรียนออนไลน์นะคะก็ เรื่องเข้าใจในเนื้อหามันก็ไม่100%อยู่แล้วค่ะเราแต่สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมีความรับผิดชอบค่ะเราต้อง เข้าเรียนให้ตรงเวลาส่งงานให้ตรงเวลาค่ะแล้วก็ถ้าน้องๆรู้สึกว่าเครียดหรือว่ากดดันเราก็ต้องหาเวลาว่าหาเวลาผ่อนคลายให้เราค่ะอาจจะแบบไปดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกให้น้องๆก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าให้สู้ๆค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ๆทำให้เต็มที่จากพี่วาวานะครับไปต่อเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่รู้ๆเนาะว่าการเรียนออนไลน์มันทำให้เด็กหลายๆคนเครียดค่ะแล้วก็บางคนนี่ แบบสุขภาพจิตแย่ลงไปเลยแล้วก็ เวลาแบบประสิทธิภาพอะค่ะในการเรียนอะมันก็คือแบบ เรียประสิทธิภาพในการเรียนออนไลน์กับ onsite อะคือ onsite มันได้เยอะกว่าอยู่แล้วค่ะแล้ว ไม่มันเหมือนยังไงเราก็ต้องแบบ รู้ตัวเองรับผิดชอบอะมันเหมือนแบบคือ สมมติเข้ามาแบบเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งอะค่ะก็เหมือนเราได้เป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราก็ต้องรู้ว่าตัวเองควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าสู้ๆนะคือพี่รู้ว่ามันเครียดมากๆมันกดดันมากๆแต่ก็ไม่อยากให้เราอะทิ้งสิ่งที่เราชอบเนาะอยากให้เราอะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอสักวันที่น้องแบบผ่านมันไปได้น้องก็รู้สึกเราจะรู้สึกภูมิใจกับมันที่น้องผ่านมันมาได้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่พี่ทุกคนให้กำลังใจน้องได้ดีทีเดียวเลย ก่อนที่จะจบไปวันนี้นะครับครูจะบอกเลยนะครับ วันนี้เราเตรียมเสื้อผ้ามานะครับ โดยส่วนของชาวจีนเราก็เป็นเสื้อสีแดงนะครับส่วนของครูมะกับครูปิ๋มก็ยินหยางนะครับยินหยางชัดเจน
เอาจีน
ที่มาเราวางแผนในการเทปนี้วางแผนเครื่องแต่งกายวางแผนเต็มตัวนะครับ อย่างดีอ่ะสุดท้ายเหลือเวลา 1-2 นาทีนี้ อยากจะให้ครูเนสบอก นักเรียนจีนรุ่นนี้ว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ สักหน่อยครับสักหน่อยคุณเนส
ฝากถึงนักเรียนศิลป์จีนเนาะก็หนูก็จะเห็นตัวอย่างของรุ่นพี่มากมายไม่ว่าจะทั้งมาที่โรงเรียนเองหรือว่าอัดคลิปวิดีโอ ฝากน้องๆมานะคะก็น่าจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้พวกหนูนะตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรโค้งสุดท้ายแล้วนะคะมันเป็นการสอบเข้ามหาวิทยาลัยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะถ้าหนูทำได้อย่างที่ปุ้ยบอกอย่างเงี้ยถ้าหนูทำได้หนูก็จะภูมิใจวันหนึ่งหนูย้อนกลับมาดูหนูก็จะแบบว่าในช่วงเวลาเนี้ยเราสามารถที่จะอดทนต่อสู้นะคะมันยากมันเหนื่อยนะเพราะเราต้องอ่านหนังสือไม่ว่าจะ อ่านบางคนอ่านถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไหนจะกิจกรรมของโรงเรียนไหนจะการบ้านอีกนะคะแต่ถ้าหนูผ่านมันมาได้หนูวันหนึ่งหนูมองย้อนกลับมาเนี่ยหนูเหนื่อยในช่วงนี้ก็จริงแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันคุ้มค่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่หนูเหนื่อยมาตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ภาษาจีนเองก็เราซื้อปลูกฝังหนูมาตลอดระยะเวลา3ปีนะก็คิดว่า มันอยากให้หนูต่อยอดไปเพราะอย่างที่เรารู้กันก็คือภาษาจีนมีความสำคัญในอนาคตมากนะคะหนูดูตัวอย่างดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่างแล้วก็พยายามภาษาจีนมันยากแหละเพราะว่าตัวอักษรจีนมันหลายเส้นหลายขีดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคือเชื่อว่าถ้าหนูมีความตั้งใจแล้วก็พยายามเนี่ยพวกหนูทำได้แน่นอนค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยครับครูเนสอ่ะก่อนที่จบกันครับ เราก็มีท่าบังคับครับท่าถ่ายรูปครับ รูปที่หนึ่ง <laughs> ถ่ายรูปท่าครูบาครับรูปที่หนึ่งครับ
โอ้ย นึกว่าจะมีของขวัญให้
<laughs> รูปที่หนึ่งครับหนึ่งสองสามครูเนสทำท่าครูมะ ท่านี้เอามือมาจุกที่ปากอย่างเงี้ย หนึ่งสองวสันต์ โอเค เดี๋ยวครูส่งให้นะครับ ยังไม่ไปมีอีกครับ มีอีกครับ ปึ๊บครูส่งให้รูปที่หนึ่งไปแล้ว รูปที่สองครับ เวลาถ่ายรูปรูปที่สองครับ ใครมีท่าอะไรน่ารักน่ารักครับ เราเลือกมาหนึ่งคนครับ โอเค คนที่หน้าตาดีที่สุดวสันต์ ทุกคนทำท่าตามวสันต์วสันต์เลือก <laughs> วสันต์คิดท่ามาหนึ่งท่าครับ
สองนิ้วก็ได้
สองนิ้วครับสองนิ้วครับสองนิ้วตามว่าสันไม่ใช่สามนิ้วครับ หนึ่งสองครับแบ๊วแบ๊วหน่อยแบ๊วแบ๊วหน่อย โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคุณเอสขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณครูปิ๋มที่ทำให้รายการดีๆเพื่อนักเรียนศิลป์จีนของลูกสุรศักดิ์มนตรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ดีค่ะ
นะครับปิดเลยนะปิดตู้
สวัสดีครับ